ควายไทยลุ่มน้ำโขงนะครับ ครั้งที่ 1นะครับ ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ครับผมไอซ์นะครับ จากบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยนะครับ วันนี้ก็ได้ เป็นตัวแทนนะครับ present ควายตัวนี้นะครับ ชื่อว่าเจ้าขุนลือนะครับ เจ้าขุนลือนะครับ จะเป็นทายาทของพ่อก้าวเจริญนะครับ ส่วนแม่จะเป็นแม่สายใบหยกนะครับ ปัจจุบันเจ้าขุนลือนะครับ อายุ 2 ปี 6 เดือนนะครับ ก็ประจำการอยู่ที่ลังกาฟาร์มนะครับอำเภอบอระบือนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เร็วๆนี้จะมีน้ำเชื้อนะครับ จัดจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีโครงการเปิดผสมจริงนะครับ เดี๋ยวยังไงติดต่อของพี่ตั้มลังกาฟาร์มได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าขุนลือนะครับจากพี่ตั้มลังกาฟาร์มครับตัวที่สองครับนี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับ เทพบุตรครับเทพบุตรครับเชิญกลาง ใช่ใช่ใช่ครับ ขยับตรงกลาง
ก็เรามาจากมุกดาหารเลยนะคะ มาจากเจเจริญฟาร์มค่ะ อยู่ที่มุกดาหารเราเองนะคะอำเภอดอนตาลนะคะ ดอนตาลก็มีควายสวยๆอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ตำบลเหล่าหมีค่ะ บ้านป่าพยอมนะคะ อยู่เส้นห้วยช้างชนนะคะ ตัวนี้ชื่อเจ้าเทพบุตรค่ะ อายุ 6 ปีนะคะ ก็ พ่อของเขาเลยคือ พ่อพญาหงส์ค่ะ ตัวนี้คือลูกพญาหงส์นะคะ ตัวที่ 5 ซึ่งลูกพญาหงส์ก็จะมีเจ้าสตังค์แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจันสง่านะคะ ตัวนี้ก็คือเจ้าเทพบุตรเป็นลูกตัวที่ 5 ของพญาหงส์แล้วก็แม่คือแม่นางอุทัยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานการจ่ายลูกที่ เด่นๆชัดเจนออกมาหลายตัวนะคะ ที่เข้าประกวดแล้วก็ได้รางวัล ต่างๆมากมายก็มีนะคะ ตัวหนึ่งที่เป็นลูกของเจ้าเทพบุตรที่เด็ดๆเลย ก็คือน้องมะนาวอยู่ T&P Farm พนัสนิคมนะคะ แล้วก็เริ่มมีผลงานทยอยออกมาแล้วค่ะ ก็เมื่อเช้านะคะ เราเข้าประกวดรุ่น เพศผู้ฟันแท้แต่อาจจะมีข้อผิดพลาดที่เราอาจจะเข้ามาช้าหน่อยต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะคะ ทางคณะกรรมการแล้วก็ผู้เข้าชมทุกท่านนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านรองอเนกด้วยค่ะ ที่เป็นผู้ช่วยตั้งชื่อตรงนี้เจ้าเทพบุตรให้นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้าเทพบุตรอยู่กับท่านรองอเนก แล้วก็ คุณเบิร์ตชัยนาเป็นคนแนะนำตัวนี้ให้ค่ะ
เจ้าเทพบุตรนี้รับผสมจริงไหมครับรับผสมจริงไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้รับผสมจริงนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 5,000 นะคะ
5,000 บาท
และประกัน 3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งแล้ว
แล้วก็ใครที่อยู่ในมุกดาหารแล้วก็ละแวกใกล้เคียงอะค่ะ สนใจ ก็ไม่มีรถหรืออะไรก็สามารถ ดิวมาที่เราได้อะค่ะ
ครับผม
มีเพจ Facebook นะคะ ชื่อเจเจริญฟาร์มค่ะ
เจริญฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
เข้ารบกวนฝากเข้าไปกดไลค์ให้ด้วยติดตามเราจะมีกิจกรรมต่างๆ
ครับผม
แล้วก็มีควายตัวอื่นๆในเพจให้ชมค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจเจริญฟาร์มครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เจ้าเทพบุตรครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าเทพบุตรเป็น
ขอบคุณมากค่ะเทพบุตรนะคะ
ครับ
ควายที่มุกดาหารเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับต่อไปเจ้าเพลินครับเจ้าเพลินครับเจ้าเพลินครับเชิญครับเจ้าเพลินนะครับ พูดเลยครับเจ้าเพลินครับ เสื้อเหลืองครับเชิญเชิญเชิญด้านหน้าครับ
ครับสวัสดีครับตัวนี้นะครับชื่อเจ้าเพลินนะครับเป็นควายที่ซื้อจากน้ำมติพัฒน์นะครับ2 ล้านบาทนะครับพ่อเป็นเงินอุทัยครับแม่ชื่ออ่างเปานะครับตอนนี้อายุ3 ปี 5 วันนะครับความสูง167นะครับมีน้ำเชื้อจำหน่ายเลยนะครับ โดสละ500 บาทนะครับ
แค่นี้เหรอครับ
แค่นี้ครับผมสั้นครับ
เป็นควายที่มาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอรัตนบุรี
ครับเป็นควายที่มาจากสุรินทร์ครับ
นะคะตามทีมงานพามาวันนี้มีน้ำเชื้อมาจำหน่ายนะคะ
ครับผม ครับผม
ขายเป็นชุดชุดละ 5,000 บาทนะคะปกติก็ให้ที่ 12 หลอดมาที่งานวันนี้ให้
ครับผม 5 บาท
15 หลอดใช่ไหมคะอันนี้พูดเองเออเองแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
5,000 บาทถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่เต็นท์นะคะเต็นท์
ครับผม
TJ9 ฟาร์มนะคะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเสียเมียด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ตัวต่อไปได้เลยค่ะ
เจ้าไม้เจ้าไม้ครับเจ้าไม้ฮะเจ้าไม้ฮะเชิญครับเจ้าไม้ครับนี่นะครับพ่อพันธุ์เลยครับตัวให้ลูกดีมากครับ
ตัวที่แม่ส่งลูกเมื่อเช้าค่ะมีลูกเจ้าไม้อยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าแม่ไม่ได้เข้ารอบแล้วแต่ลูกดีดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากนิลดีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ ตัวนี้ชื่อเจ้าไม้จะเป็นลูกเจ้าถุงทองค่ะ แล้วก็แม่ชบาแก้ว ผลงานตัวแรกของเขาจะเป็นเจ้าคิงคองนะคะ แล้วก็มีผลงานที่เดินสนามอีกหลาย ๆ รุ่นเล็ก ตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ชุดละ10,000หลอดละ1,000มาวันนี้ได้15หลอด
โอ้วันนี้15หลอดนะครับเจ้าไม้นะครับจากที่เขาใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม เพชรลำโขงครับเพชรลำโขงครับ
ไปกลางสนามเลยค่ะ
กลางสนามนะครับกลางสนามครับเดี๋ยวหน่อยนิดนึงครับเพชรลำโขงครับ
ให้หันหน้ามาทางนี้เลยค่ะไอ้ ให้ค่ะหันหน้ามาทางนี้เลย
ครับสวัสดีครับผมน้องไอซ์นะครับจากบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยนะครับ วันนี้ก็นำพ่อพันธุ์นะครับเจ้าเพชรลำโขงนะครับมาร่วมงานนะครับควายไทยลุ่มน้ำโขงนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเกริ่นที่มาของชื่อเจ้าเพชรลำโขงนะครับแต่ก่อนเจ้าเพชรลำโขงนะครับ ก่อนที่จะนำเข้ามาบิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยนะครับชื่อว่าเจ้าลำโขงนะครับ เจ้าลำโขงแต่ก่อนอยู่กับพี่ตั้มลังกาฟาร์มนะครับแล้วก็ย้าย มาอยู่บิ๊กไอซ์ฟาร์มนะครับด้วยค่าตัว7 ล้านบาทนะครับก็เพชรลำโขงนะครับก็ได้มาเยือน ถิ่นเก่านะครับ คือเขาก็ตาม
ตามสถานที่
สถานที่เลยครับก็ควายไทยลุ่มน้ำโขงนะครับ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนะครับเพชรลำโขงนะครับอายุ4 ปีนะครับ4 ปีครับปัจจุบันนะครับความสูงอยู่ที่176 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 1,400 กิโลกรัมนะครับ พ่อของเจ้าเพชรลำโขงก็คือป๋าปังแปดริ้วนะครับ ส่วนแม่ก็จะเป็นแม่สายเพชรอุดรครับแม่งามตาอยู่กับพี่ตั้มลังกาฟาร์มครับ ปัจจุบันเพชรลำโขงนะครับน้ำเชื้อจัดจำหน่ายนะครับอยู่ในราคาเกษตรกรนะครับอยู่ที่หลอดละ500 บาทนะครับ1ชุดนะครับ12 หลอดนะครับ 5,000 บาทนะครับ ก็ผลงานของลูกของเพชรลำโขงนะครับก็ทยอย เกิดนะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับทั่วประเทศครับทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ให้ผลงานที่ตอบโจทย์เรื่องโครงสร้างนะครับกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็อัตลักษณ์ควายไทยนะครับ ก็ขอฝากพ่อพันธุ์นะครับเจ้าเพชรลำโขงนะครับแล้วก็พ่อพันธุ์ตัวอื่นๆนะครับของบิ๊กไอฟาร์มนะครับอย่างเช่นเจ้าก้าวเจริญนะครับดาวเหนือนะครับปู่เสาครับกองฟ้านะครับ
ค่ะ
เป็นต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณน้องไอซ์ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับจากบิ๊กไอซ์ฟาร์มนะครับน้องไอซ์จากบิ๊กไอซ์ฟาร์ม
ควายงามเมืองพิษณุโลกมาจากจังหวัดอุทัยธานีครับ วันนี้ก็ พาพ่อพันธุ์ หลักประจำฟาร์มชื่อเจ้าเพชรสยามมาให้พี่น้องทางมุกดาหารและภาคอีสานได้เห็นนะครับ ตัวนี้คือชื่อเพชรสยามพ่อของเขาคือ เจ้าลุงเพชรบ้านลุงติ๊กควายไทย แม่เขาจะเป็นสายภูพยาครับเพชรสยามที่เกิดจากการผสมเทียม ตอนนี้อายุก็3 ปี 3 ปี 10 เดือนวันที่3มีนาจะครบ4 ขวบที่จัดงานวันเกิดปีก่อนที่ผ่านมา ก็ น้ำเชื้อก็อยู่ที่ชุดละ 20,000 บาทครับ หลอดละ 2,000 บาท คือลักษณะเด่นของเพชรสยามก็คือน่าจะเป็นควายที่แบบมีลักษณะที่โครงสร้างสูงยาว ความยาวของลำตัว เรื่องกระดูกแข้งขาเล็บข้อขาค่อนข้างจะตั้งตรง คือที่เห็นกับแม่พันธุ์ที่กำลังพัฒนาที่ใส่เพชรสยามเอาไป ผมว่าน่าจะตอบโจทย์เป็นการพัฒนาแบบอาจจะก้าวกระโดดขึ้นมาไวนิดนึงนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่แอดนะคะ
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่แคทนะครับจากธานีนะครับแล้วก็เจ้าเพชรสยามนะขอบคุณมากครับ
ค่ะสนใจน้ำเชื้อก็เข้าไปติดต่อได้ที่เต็นท์เลยนะคะควายงามเมืองพัชนก
ที่ทุกท่านได้เห็นนี่นะครับก็คือเจ้าโก้เมืองเพชรนะครับโก้เมืองเพชรตอนนี้ปัจจุบันอายุ4 ปี 9 เดือนนะครับ เป็นลูกของ พ่อพันล้านนะครับพ่อพันล้านเป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่เหลืองนะครับส่วนฝั่งแม่ก็คือแม่ดอนเพิ่งมีการซื้อขายกันไป5 ล้านบาทนะครับ ส่วนฝั่งตาก็คือเจ้าเปียวใหญ่นะครับหรือเจ้าทองสุขนะครับอันนี้ก็เป็นตระกูลของเขานะครับส่วนเรื่องลำเนื้อลำตัวของเขาเนี่ยจุดเด่นก็คือโครงสร้างกระดูกใหญ่นะครับ โครงสร้างดีนะครับ ร่างกาย smooth นะครับส่วนการจ่ายลูกหรือจ่ายพันธุกรรมนะครับเท่าที่ผมได้มีการจดบันทึกมาก็ให้ลูกปลายเผือกกับแม่ดำนะครับ90%เลยนะครับจะไปเพิ่ม หรือแก้ไขนะครับเส้นหลังท้าย แล้วก็เล็บทำให้หนาขึ้นแข้งขาใหญ่ขึ้น กระบาลเข่าก็เปิดขึ้นนะครับก็จะจ่ายลูกสไตล์ของป่าเงินเลยก็คือปู่ของเขานะครับ น้ำเชื้อก็ปัจจุบันก็มีจัดจำหน่ายนะครับ หลอดละ 1,000 บาท 1 ชุด 12 หลอดก็ 10,000 บาทนะครับอันนี้เราก็เดินทางมาจากเพชรบุรีนะครับเดินทางมากว่า 1,000 กิโล ตอนนี้ก็จะมี พี่โก้เนี่ยได้เล่นละครด้วยทางช่อง 3 นะครับเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะครับจะ on air ทางช่อง 3 วันที่ 26 มกราคมนี้นะครับ on air ครั้งแรกนะครับถ้าไงฝากติดตามโก้เมืองเพชรด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ก้าว
นะครับตัวอยู่ข้างหน้านี่ก็คือเจ้าบิ๊กบอสนะครับ เจ้าบิ๊กบอสจะเป็นทายาทของพ่อบิ๊กอุทัยนะครับกับแม่พิมยดาลูกสาวของ บัวขาวนะครับ ลักษณะเด่นของเจ้าบิ๊กบอสก่อนเนาะจะเป็น ท้ายที่เปิดกว้างมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ โดยกล้ามเนื้อจะเยอะมากนะครับโดย ด้านท้ายนะครับอัณฑะสวยงามนะครับหางยาวลำตัวยาวเส้นหลังตรงนะครับหน้าตาหล่อเหลาหน้าอกกว้างลึงกระชับนะครับเป็นควายสายประกวดโดยตรง ทำไมถึงบอกว่าเป็นควายสายประกวดโดยตรงตัวนี้ได้ทั้งหมด17แชมป์นะครับ6ถ้วยพระราชทานนะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับแล้วก็ลูกๆที่เดินตามเข้าสนามก็เริ่มจะได้แชมป์แล้วที่งาน ปากช่องก็ได้1ตัวแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้บิ๊กบอสยังอายุน้อยเนาะเพิ่งออกลูกมาน้อยก็เริ่มจะเข้าสนามเริ่มจะได้รับรางวัลเหมือนพ่อนะครับ ส่วนบิ๊กบอสก็จะมีการผสมถ้าผสมจริงนำแม่พันธุ์ไปก็5,000 บาทนะครับส่วนน้ำเชื้อมีจำหน่าย ที่ center ตามเต็นท์ center ของ จำหน่ายน้ำเชื้อทุกเต็นท์นะครับที่มีจำหน่ายน้ำเชื้อก็ ชุดละ 5,000 บาท 12 หลอดนะครับหรือหลอดละ500 บาทนั่นเองนะครับถ้าสนใจติดต่อผมโดยตรงได้ที่ถ้า Facebook ก็เป็นชื่อเพชรผสมศรีนะครับภาษาไทย หรือถ้าเกิดเป็นเบอร์โทรก็ 091-013-4447 นะครับก็ขอบคุณพี่น้องและผู้ใหญ่ทุกคนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณเพชรผสมศรีนะครับของเจ้าบิ๊กบอสนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เกิด อุบัติเหตุตกกระไดเมื่อกี้นี้ กระดูกร้าวนะครับ ครับตัวนี้คือดาวสยามฮะดาวสยามเป็นลูกของทองคำนะฮะทองคำก็เป็นลูกของแสนอุทัยที่อยู่ บิ๊ก Buffalo ควายนาคาเฟ่อีกทีหนึ่งฮะ ดาวสยามเป็น พ่อพันธุ์ที่อยู่ในสายประกวดนะฮะตั้งแต่รุ่นของฟันน้ำนมคว้าแชมป์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็มีการถ่ายทอดลูกที่ ได้ดีนะฮะ ใครที่มีแม่พันธุ์นะฮะที่รูปร่างแบบว่าเราจะต้องใช้เก็บกระดูกแล้วก็ ดูเจ้าดาวสยามไปเป็นหลักนะฮะน้ำเชื้อของเจ้าดาวสยามนะฮะก็จะอยู่ในราคาที่500 บาทนะฮะแล้วก็ผสมจริงก็อยู่ในราคาที่ 10,000 ก็ ติดต่อผ่าน Facebook เพจของคุณแพทคนควายควายที่อยู่จังหวัดอุดรนะฮะ เดี๋ยวขอหมุนตัวให้ดูอีกรอบนะ ครับ ข้อดีของสายดาวสยามนะฮะคือก็ขอกล่าวอ้างไปถึงเจ้า แสนอุทัยนะครับแสนอุทัยจะเป็นปู่ของ ดาวสยามแล้วก็พ่อเขาคือเสี่ยทองคำเนี่ยก็คือเขาจะถ่ายทอดลูกได้ตั้งแต่ ระดับชั้นเหนือชั้นขึ้นไป แสนอุทัยถ่ายทอดมาเป็นทองคำทองคำถ่ายทอดมาเป็นเจ้าดาวสยามเจ้าดาวสยามถ่ายทอดลูกมาเป็น เจ้าศรีสยามซึ่งผลงานต่างๆที่อยู่กับครอบคุณแคทก็ สร้างผลงานในการออกมาเดินสนามติดตาม เจ้าดาวสยาม มาให้เห็นนะฮะก็ผมในนามของบิ๊ก Buffalo ควายนาคาเฟ่ซึ่งมาจากอุทัยธานีก็วันนี้ทำหน้าที่แทนคุณแคทลองตูนของคนควายควายก็ขอแนะนำว่าใครจะต้องการใช้น้ำเชื้อของเจ้าดาวสยามก็วันนี้มีจัดจำหน่ายอยู่ที่ บูธ ข้างๆบิ๊ก Buffalo นะฮะวันนี้ทำแทนให้กับลองตูนแล้วก็คุณแคทนะครับก็ ในราคาน้ำเชื้อแค่500 บาทนะฮะแล้วก็ โปรโมชั่นดีๆวันนี้ก็15 หลอดก็ 5,000 บาทนะครับโดยที่ วันนี้บิ๊ก Buffalo ดูแลแทนค่ายของคุณแคทคนควายก็ฝากพี่น้องชาวมุกดาหารไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณพี่วิทย์มากๆนะคะ
กลางสนามเลยครับผู้หญิงครับเชิญกลางสนามครับ
วันนี้ผมก็ได้เอาบักท้องแท้ มาโชว์ให้พี่น้อง เบิ่งแล้วครับ บักท้องแท้นี่ก็เป็นลูกของ ป๋าเงินอุทัย ป๋าเงินอุทัยกับแม่จันวาดนะครับ ซึ่งแม่จันวาดก็อยู่บิ๊กผู้ฟาร์มนะครับตอนนี้ ครับ ตัวนี้ลักษณะเด่นของเขาก็คือ กล้ามเนื้อหลายครับกระดูกใหญ่ครับ ท้ายดีแล้วครับ เหมาะกับการเอาไปพัฒนา ควายน้อยๆของบ้านเฮานะครับราคาน้ำเชื้อก็อยู่ที่ 3,000 บาทครับ ชุดละ 3,000 12 หลอดครับ ราคานี้เพื่อเกษตรกรนะครับ ราคาผสมจริงก็อยู่ที่ 5,000 ครับ รับผสมจริงรับประกันยันลูกบวชนะครับ 5,000 นี่ครับ
โอ้ ดี
ของผู้ใดอยากเอาไปผสมก็เอาไปได้เลยครับ ครับแต่ขอฝาก ของท้องแท้ไว้นะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับเบอร์โทรกับ 063 050 5192 ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเจ้าทองแท้นะครับจากทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มหมอบีทนะครับ
เผือกตัวนี้นะครับชื่อก้องสยามนะครับควายงาม จากจังหวัดมหาสารคามนะครับก้องสยามเป็นลูกแก้วฟ้านะครับกับแม่ซับนะครับแม่อยู่จังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายนะครับน้ำเชื้อหลอดละ500นะครับชุดละ 5,012 หลอดนะครับมีโครงการฝากทำท้องนะครับ60 วันในราคา 25,000 บาทนะครับ ก้องสยามนะครับการจ่ายลูกนะครับ อันนี้น้องหงสยามนะครับสังกัดฟาร์มศิริมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอายุ 20 เดือนนะครับดูกระดูกแข้งขาครับก้องสยามจะให้ลูกเด่นด้านกระบาลเขาแข้งขาไหล่หน้านะครับตอนนี้ขาใหญ่กว่าขาพ่อแล้วครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ065ครับ1174825นะครับส่วนน้ำเชื้อนะครับติดต่อที่เต็นท์ก้องสยามได้นะครับหรือว่าเต็นท์เสียเก๋ปิยรัตน์ฟาร์มได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เสียแม่จากเบญจมาศฟาร์มครับเจ้ากล้องสยามนะครับ
ครับ
ต่อไปครับมาครับ กล้องฟ้าครับ หยาดทิพย์ควายงามนะครับคนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยคนนี้ ชื่ออะไรครับ คนนี้คุณอะไรครับชื่ออะไรครับ
จังหวัดมุกดาหาร แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ชาวอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยทุกๆท่านค่ะ หนูในนามตัวแทนของ บิ๊กไอซ์ฟาร์มควายไทยร่วมกับหยาดทิพย์ฟาร์มควายไทยนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งพ่อพันธุ์สายเลือดเข้มข้นบวกกับความหล่อมานำเสนอสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อพันธุ์ที่อยู่ต่อหน้าเรานะคะชื่อก้องฟ้าค่ะแม่ชื่อเนื้อหอมพ่อชื่อมังกรหยกค่ะ ควายตัวนี้นะคะ จุดเด่นก็คือความยาว smooth แล้วก็หน้าตาที่หล่อค่ะ นอกเหนือจากนั้นคือพันธุกรรมที่ฝังในตัวเขาคือ พ่อเขาเป็นพี่น้องร่วมแม่กับเบิ้มพันล้าน ส่วนยายของเขาก็คือเนื้อทองค่ะ วันนี้นะคะ ทางหยาดทิพย์ฟาร์มควายไทยร่วมกับบิ๊กไอฟาร์มควายไทยนะคะ มีน้ำเชื้อของก้องฟ้ามาจำหน่ายค่ะ 1 ชุด 12 หลอด 5,000 บาท แต่วันนี้เรามีพิเศษค่ะ ถ้าไปติดต่อซื้อที่เต็นท์เพิ่มให้เป็น 15 หลอด 5,000 บาทค่ะ ทางฟาร์มเรายังมีรับผสมจริงอีกด้วยนะคะ ก็คือ 5,000 บาท รับประกัน 3 ครั้งค่ะ สนใจติดต่อ Facebook หยาดทิพย์ฟาร์มควายไทย แล้วก็บิ๊กไอฟาร์มควายไทยค่ะ วันนี้หนูขอฝากก้องฟ้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับโขลงช้างโขลงนี้นะคะที่มาโชว์ตัวขออนุญาตแนะนำรายตัวทีละตัวเลยนะคะสำหรับตัวแรกนี้ค่ะทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วในฉายาช้างอุดรจอมให้ลูกมหัศจรรย์นะคะณปัจจุบัน8 ปีเต็มแล้วนะคะขึ้นแท่นเป็นพ่อพันธุ์เต็มตัวนะคะสำหรับช้างอุดรยังคงราคาน้ำเชื้อที่หลอดละ500ชุดละ 5,012 หลอดอยู่นะคะแล้วก็สำหรับช้างอุดรพันธุกรรมของ สไตล์ช้างของเรานะคะจากที่ทุกท่านได้เห็นนะคะวันนี้มีลูกมาโชว์ให้ด้วยนะคะให้ลูกในลักษณะเด่นก็คือความสูงแล้วก็ความยาวนะคะกระดูกแข้งขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะสำหรับท่านที่ชอบควายโครงสร้างเรามีแม่ที่เป็นแม่สายพัฒนาเนี่ยลองใช้ช้างอุดรไปปรับปรุงโครงสร้างดูว่าจะถูกใจแค่ไหนยังไงแล้วก็อย่าลืมส่งข่าวแล้วก็ติดตามข่าวของช้างอุดรและก็โขลงช้างทุกตัวได้ที่เพจชาลีฉายฟาร์มควายไทยนะคะสำหรับตัวแรกค่ะขออนุญาตเป็นด้านโน้นนะคะเดี๋ยวพี่ใหญ่ไว้ทีหลังนะคะ ตัวนี้ค่ะเดินหน้ามานิดนึงค่ะ เจ้าช้างวังหินนะคะช้างวังหินตัวนี้อายุเพียง 22 เดือนนะคะยังไม่ 2 ปีค่ะสังกัดธนวินควายงามนะคะอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะเดี๋ยวพร้อมเป็นพ่อพันธุ์เมื่อไหร่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกทีนะคะวันนี้นำมาโชว์ให้เห็น เนื้อตัวแล้วก็แข้งขาของเขาแล้วก็ฝากทุกท่านจำชื่อช้างวังหินไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาอัพสดเลยเนี่ย จึงจะกล้องแล้วอัพสดเลย
ตัวต่อไปนะคะตัวนี้
รีบเมื่อเช้าก็ติดงานกัน
ลูกชายสังกัดอยู่ที่ชาลีฉายฟาร์มค่ะอยู่กับพ่อช้างอุดรเลยนะคะเจ้าช้างสยามค่ะช้างสยามตัวนี้นะคะ อายุ 18 เดือนค่ะสำหรับตัวนี้จะเกิดจากแม่ไซส์ใหญ่นิดนึงก็คือแม่เขา 148 149 นะคะ แต่ว่าอย่าง ตัวอื่นทั่วไปก็จะเกิดจากแม่ที่สูง 140 กว่าเท่านั้นเป็นแม่พันธุ์ที่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านน่าจะมีอยู่แล้วก็ลองดูนะคะว่าจะ แนวทางการพัฒนาจะเป็นไปทางไหนนะคะนี่ค่ะช้างสยาม 18 เดือนค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะตัวนี้ เร็วๆนี้จะเปิดผสมจริงนะคะตัวนี้มาจากเชียงรายค่ะ เจ้าช้างภูแลนะคะสังกัดวนาสุวรรณฟาร์มอำเภอตำบล นางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะจะไปส่งต่อพันธุกรรมสไตล์ช้างที่จังหวัดเชียงรายของเรานะคะเพราะว่าทางเหนือเนี่ยจะยังนิยมการผสมจริงจากพ่อพันธุ์อยู่ก็ฝาก ช้างภูแลไว้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เจ้าบิ๊กฟุตค่ะ บิ๊กฟุตตัวนี้นะคะผู้กองเป๊กนำเข้ามาในราคา3 ล้านบาทนะคะ นี่ค่ะอายุ 24 เดือน 2 ปีเต็มค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เอาทองของเมียไปจำนำแล้วนะคะแต่ว่าขออนุมัติเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าบิ๊กฟุตเดี๋ยวจะขึ้นแท่นเป็นพ่อพันธุ์ที่ชาลีฉายอีกหนึ่งตัวฝากติดตามด้วยนะคะบิ๊กฟุตค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ เจ้าช้างเศรษฐีค่ะตัวนี้สังกัด ทุ่งเศรษฐีฟาร์มนะคะอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะนี่ค่ะขึ้นแท่นเป็นพ่อพันธุ์เรียบร้อยแล้วรับผสมจริงด้วยในราคาครั้งละ 3,000 บาทนะคะประกันให้ด้วยนะคะ3 ครั้งค่ะแล้วก็มีน้ำเชื้อจำหน่ายในราคาชุดละ 3,000 บาทหรือหลอดละ300นะคะทุกท่านวันนี้มีน้ำเชื้อมาจำหน่ายด้วยสนใจก็ติดต่อได้ที่เต็นท์ทุ่งเศรษฐีฟาร์มได้เลยนะคะ สำหรับลูกช้างทุกตัวนะคะที่ให้ ทุกท่านได้ชมในวันนี้นะคะเกิดจากแม่สายพัฒนาทั้งนั้นค่ะก็ฝากช้างอุดรไว้เป็นตัวเลือกของทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ ที่เป็นพ่อพันธุ์แล้วก็คือช้างเศรษฐีฝากไว้ด้วยถ้าเกิดท่านใดอยากจะผสมจริงอยากจะได้พันธุกรรมสไตล์ช้างแต่ว่าอยากผสมจริงก็เลือกได้เลยค่ะมีช้างเศรษฐีแล้วก็ เร็วๆนี้ก็จะเป็นช้างภูแลที่เชียงรายค่ะ สำหรับการเลี้ยงควายในแนวทางของผู้กองเป็กแล้วก็ชาลีฉายนะคะฝากทุกท่านไว้ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับ นอกจาก การเลี้ยงควายเนี่ยเลี้ยงควายแล้วก็ต้องได้เงินถ้าเกิดเขามาถามซื้อก็แนะนำเลยนะคะให้ขายได้เงินแล้วแล้วก็ยังไม่พอนะคะไม่ใช่การปั่นกระแสไม่ใช่ การสร้างกระแสแต่อย่างใดแต่ว่าความสุขที่ได้มากกว่านี้ก็คือ ความสุขทางใจที่เราจะได้รับกับมัน ถ้าเกิดว่าทุกท่านที่เลี้ยงควายแล้วลองเป็นแนวทางดูนะคะ และสำหรับทุกท่านที่กำลังคิดจะเลี้ยงก็
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดกินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ